สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายพามาดูคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะ ว่าหลังจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม ไอ บี เค Altos กับทีม จี เอส Caltex ซึ่งเป็นทาง ไอ บี เค นะที่สามารถเอาชนะ จี เอส Caltex ได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ค่ะ ซึ่งเกมการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าทาง ไอ บี เค Altos นั้น โชว์ฟอร์มเด่นฟอร์มปังมากๆ ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะ มีการเซตหลอกของชมพู่พรพรรณเกิดปราดหลายจังหวะให้เราเห็นทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนจนซินว่าแล้วก็คังโซฮีตามบอลของชมพู่ไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันเลยค่ะว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลของทีม ไอ บี เค Altos นะคะ จะมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า พรพรรณสู้ๆ ไอ บี เค Altos ได้ตัวเซตเตอร์ที่ดีทีม ไอ บี เค จะเติบโตขึ้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมพรพรรณค่ะ เขียนเอาไว้ว่า พรพรรณเก่งขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้ยาวหน่อยนะคะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีเอาไว้ว่า พรพรรณดูเหมือนจะมีสมาธิกับเกมมากขึ้นและดูตื่นเต้นมากขึ้นด้วย เพราะวันนี้แม่และครอบครัวมาเชียร์ที่สนามกีฬา อย่างไรก็ตามในเกมถัดไป แทนที่จะโยนให้เบอร์คอมบี้มากขึ้น ควรใช้ซึงจูให้เป็นประโยชน์ รวมไปถึงชเวจองมินที่อยู่ในตำแหน่งมิดเดิลบล็อกด้วย อย่างไรก็ตามก็ต้องแสดงความยินดีด้วยกับชัยชนะในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมานะคะ คอมเมนต์นี้ก็เป็นการชื่นชมพรพรรณค่ะ เขียนเอาไว้ว่า โอ้ พรพรรณ เธอน่ารักจังเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า ยิ่งมองพรพรรณก็ยิ่งดูมีเสน่ห์และน่ารักมากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้แนวแนวตัดพ้อนะคะ ชาวเกาหลีท่านนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าถึงประเทศเราจะมีเซตเตอร์มากมาย แต่ก็คงไม่มีเซตเตอร์ที่เก่งแบบนี้ ความหมายก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าต่ายแปลผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ซึ่งต่ายใช้โปรแกรมของ Google นะคะ ในการแปลนะ มันก็อาจจะมีเพี้ยนๆไปบ้างนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณน่ารักมาก แล้วก็เป็นเซตเตอร์ที่มีชื่อเสียงด้วย คอมเมนต์ต่อมาค่ะก็เชิงแซวกันสักหน่อยนะคะคอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า นักกีฬาพรพรรณดูมีน้ำหนักขึ้นมากกว่าตอนที่มาเกาหลีแรกๆและตอนนี้ดูจะปรับตัวเข้ากับน้ำหนักของเธอได้ดีรวมไปถึงกิฟของเธอนั้นในแต่ละเกมก็แตกต่างกันออกไปด้วยโอ้โหน่ารักมากๆนะคะสังเกตดีจริงๆค่ะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีท่านนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็น่าจะเป็นแฟนของทาง ไอ บี เค อยู่แล้วนะคะเขาเขียนว่าทาง ไอ บี เค Altos สโมสรที่เขาชอบนั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนยาวหน่อยนะคะคอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า และในที่สุดพรพรรณก็คือเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดแม้ว่าพี่สาวฝาแฝดจะหายไปตรงนี้ต่ายไม่แน่ใจนะว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะแต่อย่างน้อยก็มีพรพรรณให้ได้ดูฉันดูวอลเลย์บอลเพื่อความสนุกสนานและหลังจากเริ่มฤดูกาลไปสักพักคิมฮาคยองก็เริ่มพัฒนาฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันอยู่ที่นั่นเมื่อวานนี้เชียร์จนเจ็บคอเลยฉันอยากเห็นคิมฮีจินฟื้นตัวเร็วๆแล้วก็ลงมาแข่งในสนาม โอ้โหน่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีที่ได้ไปชมการถ่ายทอดสดค่ะทุกคนแล้วเขาก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะน่ารักจริงๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะเขียนเอาไว้ว่า คุณสบายดีไหมอย่าท้อแท้นะจงสู้ต่อไปสู้ๆอาจจะเป็นแฟนของทาง จี เอส Caltech ก็ได้นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ให้นักกีฬาทาง จี เอส Caltech ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะได้เขียนเอาไว้ว่า ดาวกำลังเกิดขึ้นเธอเป็นมิตรและดูน่ารักมากคอมเมนต์นี้นะคะต่ายเอามาตอนในช่วงที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นได้เต้นหลังจากจบเกมการแข่งขันนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์เนี้ยได้เขียนเอาไว้นะคะก็น่าจะเป็นช่วงที่เขาดูสนุกสนานเต้นกันประมาณนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณเต็มไปด้วยเสน่ห์และมีความน่ารักมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ตอนนี้พรพรรณเข้าได้ดีกับเพื่อนร่วมทีม ไอ บี เค และตอนนี้ ไอ บี เค ก็กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ โอ้โห ก็ถือว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นเข้ามาช่วยผลักดันทีม ไอ บี เค ให้มีความแข็งแกร่งขึ้นจริงๆนะ แต่ตอนนี้ทาง ไอ บี เค ก็ทะยานขึ้นสู่อันดับสี่ของตารางค่ะ มาเป็นทีมกลางตารางแล้วค่ะทุกคน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะ หลังจากที่เห็นบรรยากาศแห่งชัยชนะการเฉลิมฉลองเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีสังเกตเห็นคิมฮาคยองนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า คิมฮาคยอง เธอดูเหงาๆนะ ฉันชอบทีม ไอ บี เค ก็เพราะคิมฮาคยองเลย ฉันหวังว่าเธอจะได้ลงเล่นในสนามบ่อยๆนะ คิมฮาคยอง สู้ๆ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆให้กับคิมฮาคยองแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมด้วยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็พูดถึงคิมฮาคยองเช่นเดียวกันค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนยาวหน่อยนะ เขียนเอาไว้ว่า อย่าปล่อยให้คิมฮาคยองต้องจางหายไป เช่นเดียวกันเมื่อคุณร้องไห้จากคิมโฮชุน คุณก็มาเรียนรู้จากพรพรรณด้วย ดีใจนะที่ทีมของคุณได้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ขอให้โชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขียนเอาไว้ว่า พรพรรณสู้ๆ เรากำลังดูอยู่ เรามาทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นช่วงที่พรพรรณเต้นนั่นเองนะ เขาก็เขียนเอาไว้ว่า ดูพรพรรณเต้นนะคะ แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพรรณเป็นครูสอนเต้นได้เลย ประสบความสำเร็จแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า คือคงอยากเห็นการแข่งขันระหว่างทีม ไอ บี เค กับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะ แต่คิดว่าเป็นแนวนี้นะคะ เขาก็เลยเขียนเอาไว้ว่า ลองไปสกัดกั้นฮึงกุกดูสิ น่าจะเป็นเรื่องที่สนุกแน่นอน เพราะวันนี้ก็มาสกัดกั้นซินว่ามาสกัดกั้น จี เอส Caltech ได้แล้วนั่นเองนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็เป็นเชิงแซวกันค่ะทุกคน แซวชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั่นเองนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ต้นขาของพรพรรณใหญ่เป็นสองเท่าของชเวจองมินเลย แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นแฟนคลับของพรพรรณ ฉันรู้สึกเหมือนได้เห็นผู้กำกับคิมโฮซอนอยู่ในช่วงที่รุ่งโรจน์มากๆเลย นี่ค่ะ เพราะว่ามีพรพรรณอยู่ในทีมนั่นเองนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้ทั้งสองทีมเล่นได้อย่างดุเดือดมากๆ และวันนี้ทาง ไอ บี เค Altos ก็มีฟอร์มที่ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เซตเตอร์จากประเทศไทยคนนี้ดูมีความน่ารักเป็นกันเอง และก็มีรอยยิ้มที่สดใสเสมอ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคอมเมนต์ที่ต่ายคัดมาบางส่วนค่ะ จริงๆแล้วมีคอมเมนต์ที่พูดถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราดเยอะมากๆเลยนะ วันนี้ต่ายก็คัดเอามาให้ชมกันบางส่วนค่ะทุกคน หลายๆเสียงก็ชื่นชมชมพู่ค่ะ ว่าวันนี้เธอทำผลงานได้ดีจริงๆนะคะ เกมการแข่งขันที่เจอกันกับทาง จี เอส Caltex เนี่ยสามารถที่จะเซตหลอกคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็มีฟอร์มที่ดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้น รวมไปถึงหลายๆคนชื่นชมระบบของ ไอ บี เค นะคะว่ามีเกมรับเกมรุกที่เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากต่ายพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนนะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ